สวัสดีค่ะมาต่อกันในส่วนของข้อความจากจักรวาลสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะมาดูกันค่ะว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกันกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ล่วงมาแล้วหนึ่งใบก็รับไว้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ในเมื่อร่วงมาหนึ่งใบแล้วนะคะแสดงว่าจักรวาลอยากจะบอกชาวลัคนาราศีพฤษภมากๆเลยนะคะ ขอเพิ่มเติมในส่วน ไพ่นะคะอีก3ใบแล้วกันนะคะ ข้อความจักรวาลอยากจะบอกว่าได้ไพ่4เหรียญราชาถือไม้เท้าและ The Magician สุดยอดมากๆเลยนะคะ เอาละไพ่ใบแรกที่ร่วงมาครูยังเอาไว้อยู่นะคะไพ่ใบแรกนะคะจักรวาลอยากจะบอกให้คุณสมดุลอารมณ์และความรู้สึกนะคะของตัวของคุณเองนะคะร่างกายและจิตใจของคุณนะคะ ต้องสอดคล้องต้องกันนะคะในสภาวะอารมณ์ของคุณที่ ช่วงเวลานี้อาจจะมีความสับสนแปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวซึมเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวหดหู่เดี๋ยวเกลียดชังโกรธอะไรมากมายฉะนั้นหาช่วงจังหวะเวลาที่ทำการ balance อารมณ์และจิตใจของคุณอยู่ในท่าทีที่สมดุลนะคะอยู่กับตัวเองให้มีความสุขมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองได้ฉะนั้นการที่คุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองคืออะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อยู่ในสภาวะที่ทิ้งตัวปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเพราะนี่คือการยึดติดนั่นเองนะคะเพราะนี่อะไรสี่เหรียญหมายถึงคุณเอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันไว้ที่ตัวของคุณเองหมดเลยไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องราวของความรักการงานการเงินครอบครัวสุขภาพคุณเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาวางไว้ในตัวคุณเองจนคุณไม่มีพื้นที่ว่างนะคะให้คุณได้ปลดปล่อยได้เป็นอิสระไม่สมดุลเนี่ยคือการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนี้เหยียบเอาหมดเลยเนี่ยสี่เหรียญนี่ไม่ได้เลยนะคะและที่สำคัญณช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีเรื่องราวมากมายที่คุณจะต้องวางแผนครุ่นคิดแต่การสมดุลคือวางไว้ก่อนพักไว้ก่อนและเดี๋ยวมันดีเองเดี๋ยวมีวิธีการให้ตัวของคุณคิดได้คุณไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเป็น The Magician นี่คือนักคิดนักวางแผนนะคะเห็นเครื่องหมาย Infinity ตรงนี้ไหมนั้นเมื่อไหร่ที่คุณ อยู่ในท่าทีที่สงบสมดุล balance อารมณ์และจิตใจเมื่อนั้นนะคะคุณจะมีทางออกให้กับตัวของคุณเองได้นะคะหาช่วงจังหวะหาช่วงเวลาที่อยู่กับตัวเองเงียบๆนะคะวางมือถือเลิกเล่น <laughs> โทรศัพท์สักพักหนึ่ง อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่สงบนะคะฟังเพลงผ่อนคลายและให้ตัวเองได้อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ต้องคิดอะไรปล่อยจิตให้ว่างเปล่านะอยู่กับลมหายใจปัจจุบันของคุณสัก5นาที10นาทีนะคะแล้วก็ไปทำอะไรของคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสะสมเป็นพลังงานที่มันอยู่ในสภาวะที่ว่างเวลาที่คุณนะคะทำอะไรเพลินๆเดี๋ยวมันจะมีทางออกปิ๊งแวบให้กับคุณเองเดี๋ยวมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ก็หวังว่านะคะไม่ว่าจะเป็น คลิปนะคะพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณคลิป2คนรักของคุณจนมาถึงคลิปนะในส่วนของข้อความจักรวาลนี้จะทำให้คุณได้รู้สึกว่า ในเรื่องราวที่คุณประสบอยู่นะคะ จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยอะไร ด้วยความสมดุลนั่นเองนะคะอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะก็ขออวยพรให้กับทุกท่านดูมาจนถึงคลิปนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะมีความสุขสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภนะคะและถ้าใครสนใจ ที่อยากจะดูดวงส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ไทยนะคะเลข7ตัว9ฐานและพยากรณ์ไพ่ทาโร่ก็ทักทายกันมาได้นะคะขอให้โชคดีขอให้มีความสุขค่ะขอบคุณมากค่ะ